มาเก็บผักสาบไปขายกันค่ะ เนี่ยค่ะ เอาสัก300ก็พอเนาะวันนี้ <laughs> อวบๆสวยๆเลยค่ะเนี่ย จิ้มน้ำพริกกำลังอร่อยเลย ไม่เอาเยอะค่ะวันนี้ เอาสัก300บาทพอเช้าหนึ่ง ไม่ต้องเอาเยอะ เห็นไหมคะว่ามันกำลังติดดอกเต็มเลยนี่ เห็นไหมคะ นี่ติดลูก เนี่ยค่ะ โอ้ อันนี้ตอเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะนี่ ถ้าตอเหี่ยวอย่างนี้แสดงว่า น้ำไม่พอ เนี่ยค่ะ ถ้าเหี่ยวเหี่ยวอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมคะ น้ำเขาเริ่มไม่พอละ พี่เพ็ญต้องจัดการแล้วเนี่ยค่ะ น้ำมาเลี้ยงส่วนปลายส่วนยอดไม่พอ ก็เก็บไปขายเช้าๆหนึ่งก็จะมีรายได้ประมาณ200-300ค่ะ พอแต่ได้ค่ากับข้าวเนาะ ผักสาบพันธุ์ทวายนะคะ อยากได้ผักสาบไปปลูกก็ติดต่อพี่เพ็ญมาได้เลย 0630074192 นะคะ